วันนี้ป่วยนิดนึงนะอาจจะอยู่ได้ไม่นานสักสักสักสามชั่วโมงอะไรอย่างนี้ หมูป่วยได้ด้วยเหรอครับได้ใครก็ป่วยได้นะไอเวน แต่พยายามจะรักษา energy ให้มันสูงๆเข้าไว้ ถึงข้างในจะตายห่าแล้วก็เหอะพูดเล่นนะพูดเล่นยังไหวยังไหวไม่ได้สำออยขนาดนั้นนั่ง stream ไปในอ้วน สวัสดีครับผมอยู่ที่บางแสนอยู่สใกล้เลยเวน พร้อมจะเผาหาดแล้วเผาทำเหี้ยอะไรมันมี plankton bloom อยู่ด้วยตอนเนี้ยบางแสนพวกมึงเห็นกันป่ะ plankton bloom เคยเห็นกันหรือเปล่า plankton bloom บางแสนเหี้ยน้ำเขียวปัดเลยสัตว์ เชี่ยแบบกินออกเลยเดินทีเนี่ยแบบ แบบนี้เลยนี่ตอนนี้บางแสนเขียวแบบนี้เลยนี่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  เออกูลืมไม่นี่เลยกูลืมปลดแบนให้เบอร์โยล่าเลยมันปลดไงอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เหี้ยไอ้พวกพวกหลอนๆเลื้อนๆมาพิมพ์ใส่ดิสกูไว้นะไอ้สัตว์ เนี่ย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 ไอ้เนี่ยเหตุเหตุการณ์อยู่ที่ตรงนี้มีมีคนโดนแบนในดิสหนึ่งคนนะตอนนี้นี่ไอ้นี่แม่งบ้ากามใส่ตัวเองเฉยแต่พี่ยิ้มแม่งบ้ากามก็คุยกันอยู่สองคนน้อยไอ้สัตว์นี่แล้วอยู่อยู่แม่งแท็กกูเฉยเลยไอ้นี่ด้วยหรอเลิกมั่วดิหรือไม่จริงเหี้ยนี่ไม่หยุดเดี๋ยวมึงจะไปตัวแรกอย่าทำผมเลยครับพี่กูเลยจัดให้เลยสัตว์ไม่ต้องพิมพ์ นี่นี่นี่ หายไปเลยหายไปเลยหายไปยาวเลยข้อหาหมิ่นหมู ไอ้พวกที่แบบเขาเรียกว่าอะไรวะยัดเยียดความไม่สมเหตุสมผลให้กูเนี่ยอะไรที่กูไม่ได้เป็นก็กูไม่ได้เป็นเว้ยเหี้ยอย่าเหลิงนะพวกมึงกูเตือนแล้วไม่ฟังก็โดนไปได้ไอ้เหี้ย แบนพี่ชายใหญ่ผมได้ไงวะโทษทีไอ้นี่ไอ้นี่เลื้อนไม่หยุดรอรอมันโผล่มาในนี้ก่อนแต่ก็คงไม่โผล่แหละคงแบบไอ้เหี้ยหมูเต๊ะไม่สนุกอย่างที่คิดเลยแม่งแบนกูด้วยแล้วก็ไม่ดูกูแล้วอะไรอย่างงี้ <laughs> สะใจอยู่นะไปเล่นไป หาห้องนานเหมือนเดิมในเกมเหี้ยนี่ พักบ้างเกมเฮียเนี่ยถูกหมูเตอายุเท่าไหร่ยี่สิบสองนะ พักบ้างพักบ้างพักบ้างอย่าเล่นติดต่อกันนานๆเป็นเดือนๆเหมือนพี่แม่งไม่ดีต่อสภาพจิตใจเท่าไหร่หรอกพี่รักการ stream นะแต่กูไม่รักการเล่นลีกเท่าไหร่เชื่อกูป่ะ โฟกัสเกมหน่อยเตะโฟกัสอะไรหาห้องมาสิบแปดนาทีแล้วเนี่ย สงสัยต้องแพ้เยอะกว่านี้มั้งนี่ก็แพ้ไปแบบแพ้สิบแปดชนะยี่สิบ แล้วนะใช่ไหม แม่งก็ยังเจอห้องช้าอยู่ดีเอากูไปเล่นกับไดมอนด์ได้หรือเปล่า กูพูดมายี่สิบนาทีเป็นเดี่ยวไมโครโฟนแล้วเนี่ยกูตัดทั้งหมดนี่ลง YouTube เลยได้ไหมกูไม่ตัดอะไรคลิปลีกไอ้สัตว์ ขอบคุณ follow ใหม่ด้วย ไอ้เจ้าไอ้เจ้าการนะวันทุกวันนี้มันอยู่ไหมเนี่ย คือคือคือพวกแม่งอ่ะอายุยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดกันแล้วมานั่งเรียกกูพี่เพราะเห็นว่ากูหน้าแก่กูก็แบบ กูก็เหมือนจะเคยปฏิเสธไปแล้วด้วยแต่มันก็ยังเรียกพี่อยู่กูก็เออตามใจพวกมึงแล้วกัน จบแล้วเนี่ยเรียกพี่เต้มาตั้งนานเออแต่ผมก็ทำตัวหัวควยไม่เรียกคนที่อายุมากกว่าว่าพี่เนาะขอโทษด้วยละกันนะทุกคน ขอหัวควยแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะขออนุญาตโทษที เอ้านึกว่าแก่กว่าสรุปเท่ากันใช่ไหมด้วยความที่แบบพันธุพันธ์เอ้ยพันธุกรรมเป็นคนหน้าหน้าหน้าแก่ไวนิดหนึ่งแต่กูได้ห้องแล้ว แบบบอกอายุสามสิบเขาก็เชื่อกันเนี่ยหน้าแบบเนี้ย แบบทุกวันนี้ไปเข้าร้านอาหารอย่างเงี้ย เรียกพนักงานเสิร์ฟเรียกว่าพี่ส่วนพนักงานเสิร์ฟก็เรียกกูว่าพี่เหมือนกันไม่รู้ใครเป็นพี่กันแน่กูก็เลยจะแบบไม่รู้ทุกวันนี้ต้องใช้สรรพนามอะไรก็จะเป็นแบบพี่อุ๊ดเป็นต่อพี่น้องครับอะไรงี้ไปเลยเขาถึงจะหันอะไรงี้ไหม ทำไมพี่หาห้องนะจ๊ะปกติปกตินี่ไงมาแล้วพอมาแบบนี้เราก็จะไม่ได้ top ถูกต้องไหมเราได้ top ด้วยขอบคุณมากตอนนี้เราจะลงไป Diamond กันนะทุกคน ไอ้สี่คนในทีมได้ยินแล้วใช่ไหมว่าพี่จะลงไป Diamond นะ พูดเล่นนะพูดเล่นตั้งใจเล่นเหมือนเดิมตั้งใจเล่นเหมือนเดิมอีมาปุ๊บก็เจอรีเวนตึงๆเลยเหรอมาดีไว้สัตว์ เมื่อวานคิดถึงพี่มากเลยหายไปวันเดียวเอง ทิ้งช่วงให้คิดถึงกันบ้างเจอหน้ากันทุกวันเบื่อกันพอดี ของโคตรดียิ้มมึงมึงหยุดอวยแล้วแล้วแล้วนี่ก็ จี โฟร์ ถูกหรือไม่ชื่อนี้สวัสดีครับ mid lane ที่เก่งที่สุดในประเทศไทย มาจุ่มขอบคุณมากจัสมินโทษทีนะโทษทีสมองแบบเมื่อกี้เห็นแล้วว่าแบบมีคนแลกแต้มมาจุ่มแต่แบบประมวลผลอยู่ ป่วยพอพอพอป่วยแล้วแบบแรมมัน error นิดนึงในหัว พักผ่อนเยอะๆค่ะขอบคุณครับขอบคุณครับสวยแหละสวยแค่แค่ป่วยเอง เราจะไม่สำออยแบบป่วยแล้วร่างเล่นเกมไม่ไหวนะ ถ้าอ่านชื่อนี่ถูกได้เดี๋ยวสมัครสมาชิกท้าผมเหรอชื่อ บิ๊บเบีย เบบเบีย อะไรสักอย่างโทษทีไม่น่าได้ตังค์แล้วแหละตรงนี้จบแล้วเอกยิงโทษทีแล้วกันไอ้เหี้ย เขาเสียพอร์ตไปสามขวดแล้วนะเราตั้งใจเล่นนิดหนึ่งโทษทีพวกมึง พลาดคีไปสองตัวอุบาทมากอันนี้จะเป็นตัวที่สามไหมก็ไม่ ปากวาดกันไดอาน่านิดหนึ่งนิดหนึ่ง ทำไมเลือดมันเต็มแล้วไอ้สัตว์ตอนแรกมึงจะตายไม่ใช่เหรอ โดนกูเบส
Do not need a god. No allies. Only those about to die.
รีเวนเขาติด wave อยู่มาไม่ได้ เราก็เดินชิวเลย เสีย wave นิดนึงไม่เป็นไรสองถึงสาม wave สองถึงสาม wave พี่อะไรสองถึงสามตัวสองถึงสาม wave กูออกจากเกมไปเลย แอจะหลุดอีกแล้วหลุดอะไรหลุดอะไรหลุดอะไร ไอ้เหี้ยโทษทีโทษทีพยายามอยู่เนาะจะไม่หลุดคำว่าไอ้เหี้ยเยอะไปนะ คือไม่ได้กลัวว่าเด็กจะแบบจะดูแล้วเอาไปพูดตามอะไรงี้หรอกแต่คือเกรงเขาเรียกว่าอะไรไม่ไม่ชอบไม่ชอบด้วยเวลาตัวเองแบบหลุดหลุด swear word มาเยอะๆไอ้พวก คำศัพท์ที่แบบ คำหยาบอะไรเงี้ย
As a weapon.
มันอยู่ตั้งนู่นไอ้นี่อีกไหนพี่แล้วพี่ว่าแปลกๆแล้วแบบนี้ จริงครับรับไม่ได้พวกพูดคำหยาบ
I cast my
<laughs> คือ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 ฟังผมนะฟังผมนะคือไม่ คือคือไม่ได้กะจะแบบแอปเป็นสตรีมเมอร์แสนดีแค่ไม่ชอบตัวเองที่พูดคำหยาบเฉยๆไม่ดอทด้วย
The earth.
พี่รู้สึกว่าพี่น่าจะสามารถฆ่าเขาได้แบบ หลายตัวกว่านี้มากเลยแต่แบบเดี๋ยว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  เดี๋ยวทำไมเขาใส่กันแล้ววะช่องแชทในเกมแต่ช่างมันเถอะเนาะเราลืมลืมไปทำเป็นไม่เห็น สวยมากเพื่อนถึงกูจะมั่วๆนิดนึงก็เหอะ ไอ้นี่มั่วตรงนี้ไอ้นี่มั่ว เฮ้ยจะเอากันให้ได้จริงๆเหรอเลย ตายหาหมดเนี่ยเนี่ยแหละกูว่า มีมามวยหนึ่งคู่ต่อยกันหมดแล้วเหลือพี่เหลือพี่พี่เองที่ไม่มีมวยกับคนอื่นเขานะ อุ้ยอะไรอ่ะ สวัสดี Avenger Endgame ตอนนี้น่าจะบึ้ม แต่ช่างมันเถอะอย่างมากก็แค่ตกไดมอนด์ เดี๋ยวกูก็กลายเป็นสตรีมเมอร์ขี้เหยียดอีกไอ้สัตว์พอแล้วพอแล้วไอ้คอนเทนต์พวกเนี้ยนะ แต่เล่นกีฬาบางปลาเล่นแต่ ตอนเรียนก็เล่นอยู่ปิงปองปิงปอง เล่นแต่แบบกีฬาแบบในร่มอ่ะไม่ชอบไปตากแดดอะดีร้อนอ่ะ กีฬาในร่มกลมแล้วแทงสนุกสนุกไอ้เหี้ยเคยเห็นอยู่นะมุกนี้แก่แก่พอที่จะรู้อยู่ อายุยี่สิบเศษมันต้องผ่านมุกแบบนี้มาบ้างแบบกบโดนต้มอะไรอย่างนี้ไอ้พวกตับล็อกทั้งหลาย จริงๆพอเล่นไปมันก็ไม่ได้ขำไม่ได้อะไรหรอกนะแค่รู้สึกว่าเออกูต้องเล่นไว้เป็นหน้าที่เป็นหน้าที่ เป็นหน้าที่เพื่อแบบเขาเรียกว่าอะไรต่อบรรยากาศในกลุ่มอะไรอย่างนี้แต่พอเราไม่เล่นเราก็จะดูแบบทำบรรยากาศเสีย มุกคำผวนเออ แต่บางคนที่มันผวนคำไม่เป็นมันก็ไม่เป็นเลยจริงๆนะ ดูแล้วน่าหงุดหงิดชิบหายแต่ก็ยังเป็นเพื่อนกันได้เราจะเราจะไม่เลิกเป็นเพื่อนกับมันเพราะมันผวนคำไม่เป็นหรอกนะ นี่ขอบคุณโดเนทด้วยครับ
หมูเต๊ะชอบป่วยคัน
ป่วยคันเลยไอ้ตาใครใครผวนพี่ตีนะ เราจะไม่ปั่นอะไรกันทั้งนั้นนะตาถ้าเกิดใครที่ผวนไม่เป็นและไม่เก็ตในถามช่องแชทดูนะผมจะไม่พูดต่ออากาศเข้าใจไหม หวานหมูเลยเจอดาเลียสอ่ะฮะ อุ้ย ดาเลียสคนนี้ด้วย เอาว่ะรอบสอง ไปไปไป อยู่เล่นยังมีมารยาทนะครับ โอ้เขาเล่น safe ขึ้นเยอะเลย มันป๊อปปี้จะมาเลยคิดว่าไง เชื่อกูปะ โอ้กูตายไหมเอ่ย ไม่กูได้อะไรมั่ง ได้แฟด กับได้โกด บอกว่าป๊อปปี้จะมาแล้วป๊อปปี้มันก็มาจริงๆ แต่กูจะโดนได้อะดิ เกือบได้คู่แล้วไอ้สัตว์ ได้แฟด อุ้ยถึงด้วยเว้ยหอกกูก็ดูยาวเหมือนกันตอนเนี้ย อุ้ย ใครอ่ะ โอ้ my god เชี่ยแม่งเล่นซะขนลุกเลย ดาเลียสนี่ใครเหรอครับเมนดาเลียสช่องชื่อว่า ชา เขาอ่านว่าไงอ่ะชริง ชริง
When I look to the mountain's peak,
How was your birthday party?
already fallen,
วะ
and so
กูกูยังไม่ได้เกิดนะแป๊บนึงกูเพิ่งเอ้ยเฮียนี่ตายละ แปลกๆ ลูเซียนแฟต ดึง space ได้ดีอยู่นะหมูเต้เมื่อกี้ใช่หรือไม่ได้สัญญาด้วยว่าเกิดอะไรขึ้นไหวไหมเนี่ย อุ้ย สวยมากทีม ก็ดูก็ดูเดือดดี กดแรงระวังเจอคนล่ารอยยิ้ม คนกดแรงมันไม่มีรอยยิ้มตั้งแต่แรกอยู่แล้วเว้ยยูยุฟังกูนะ คนกดแรงมันไม่ได้มาเพื่อหาความสนุกเว้ยมันมาหาอะไรก็ไม่รู้ที่ตัวมันเองก็ตอบไม่ได้ด้วยซ้ำไม่ใช่ แอล พี ไม่ใช่ชัยชนะ รอยยิ้มก็ไม่มีความสนุกก็หาไม่ได้ไอ้พวกที่มาเล่นเกมนี้เพราะมันแบบเขาเรียกว่าอะไรคนที่ดู TikTok หมูเต๊ะแล้วมาเล่นตามบอกพี่เล่นได้ดูน่าสนุกมากเลยเหี้ยกูขำอยู่ในใจแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ยสนุกชิบหายเลยน้องลองมาเล่นดูดิไอ้คนตัดไม้
Call them sister or brother. Is hearing your heart beating, knowing you are alive.
ยิ้มหน่อยเตตึงไปได้ได้ตึงนิดหนึ่งตึงนิดหนึ่งกลับบ้านก่อน
And you will fall off.
เหี้ยนี่อะไร
Let fear make you bold.
คือ skill ล็อกหัวดีผมอะแบบ มัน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 ดูไม่ต้องใช้ความพยายามเท่าไหร่ขอโทษทีนะรีเวน อ่ะแล้วกูเผลอละ อ่ะกูโดดโง่มาก
We bleed into the same earth and bleed we must.
มันทันไหมอะ กลัวหมด
Only those about to die. Taste
gameplay สนุกไหมพวกมึง
gods.
แทงแทงทีมโดดแทงแทงทีมโดดง่ายมากเลย ไปทันไหมเนี่ย
How?
เขาเดินเท่าไหร่อ่ะสี่หนึ่งสี่หนึ่งศูนย์พี่สี่สามสาม วิ่งไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ทัน ไส้แตก
I climb.
เนี่ยห้าสิบบาท